พี่พี่ PIPP Education ขอพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเมือง Leeds เมือง Leeds ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศอังกฤษ อยู่ริมฝั่งแม่น้ำแอร์ เป็นเมืองเศรษฐกิจที่มีความสำคัญและมีความเจริญมากๆเมืองหนึ่ง ประชากร ประชากรในเมือง Leeds มีอยู่ประมาณ เจ็ดแสน คน โดยส่วนใหญ่เป็นชาวอังกฤษ รองลงมาจะเป็นชาวเอเชีย Leeds ถือว่าเป็นศูนย์กลางทางการค้า กฎหมาย และการให้บริการทางด้านการเงิน การเดินทาง หากใครจะเดินทางมาที่เมือง Leeds สามารถนั่งเครื่องบินมาลงที่ Leeds Bradford International Airport หรือสามารถนั่งรถไฟจากลอนดอนมาที่เมืองโดยตรงได้ โดยจะใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงครึ่ง เมื่อพูดถึงการเดินทางในเมือง สามารถนั่งรถบัสหรือรถไฟ สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆในเมือง ภายในเมืองมีห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่อยู่ใจกลางเมือง ร้านอาหาร ย่านช้อปปิ้ง ร้านสะดวกซื้อ ผับ บาร์ คาเฟ่ ฟิตเนส ห้องสมุด เอาท์เล็ต และสนามฟุตบอล มหาวิทยาลัยที่สำคัญในเมือง ภายในเมือง Leeds มีมหาวิทยาลัยสำคัญก็คือ University of Leeds สำหรับคนที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับการเรียนภาษา เรียนต่อ หรือฝึกงานต่างประเทศ สามารถติดต่อได้ที่ Line Official at pippeducation หรือช่องทางดังต่อไปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อติดตามข้อมูลข่าวสารที่มีประโยชน์อื่นๆอีกมากมายในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ